สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวภาคค่ำช่อง เจ็ด เอช ดี วันศุกร์ที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
วันนี้มีพิธีรดน้ำศพเหยื่อรถทัวร์ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับขณะที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เสนอให้ทำแนวกั้นเกาะกลางถนนระยะทาง สองร้อย กิโลเมตรครับอีกด้านหนึ่งปปชวันนี้เปิดบัญชีทรัพย์สินนายกรัฐมนตรีรวมเกือบ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทสักครู่จะได้ติดตามรายละเอียดพร้อมกับข่าวอื่นๆด้วยนะครับ
แต่ว่าเราจะมาเริ่มต้นกันที่สเก็ตข่าวนะคะ วันนี้เป็นความสนุกสนานในการออกค่ายลูกเสือ ติดตามกับคุณสอนสวรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับสเก็ตข่าวนะคะ ออกค่ายทั้งทีจะให้สนุกเหมือนกัน ก็ต้องทำเหมือนกัน ลูกเสือได้กล่าวไว้ค่ะ เมื่อคุณครูขอหยอกหยอกนักเรียนแบบนี้
รักมากๆที่สุดในสามโลกเลย แต่เดี๋ยวก่อนนะอะไรนะ เดี๋ยวก่อนนะอะไรนะ
อาถึงเวลาครูมาโหนเชือกให้นักเรียนดูบ้าง โอ้โดนเด็กเอาคืนแล้ว เละสิคะคุณครู
โอ้
สเก็ตข่าวต่อมาไปที่สปปลาวค่ะ ที่บริเวณหน้าด่านเนี่ยคึกคักมากค่ะ เนื่องจากทั้งสปปลาวเนี่ยจัดรถให้หลวงตาสินทรัพย์จารธโมมาเผยแผ่ธรรมะจนเป็นที่ศรัทธาหลายๆคนที่มาเนี่ยก็มาขอวัตถุมงคลจากหลวงตา
อย่าถือว่าเป็นการเขียนยันเลย แต่ว่าเป็นการเซ็นชื่อเป็นขวัญกำลังใจเป็นของที่ระลึกนะครับ
งานนี้เห็นฝรั่งดอมดอมมองมองสนใจพวกยูทำอะไรสุดท้ายพอเข้าใจว่าคือสิ่งดีๆก็เลยขอด้วยคนค่ะ
แต่นี่เป็นหนุ่มจากฮังการีเขาบอกไม่เคยเจออย่างนี้มาก่อนหลวงตา
Okay. Okay. Yeah.
ดีใจที่ได้ของดีว่าแต่อยู่เข้าใจแน่แล้วใช่ไหมว่าคืออะไร และสเก็ตข่าวส่งท้ายมีความสนุกสนานแบบไทยๆจนฝรั่งเนี่ยต้องขอแจมด้วยแต่เหตุเกิดที่โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลตะกั่วป่าจังหวัดพังงาจัดการแข่งขันกีฬาตะโกลาเกมค่ะเพื่อให้เจ้าหน้าที่คุณหมอคุณพยาบาลได้ผ่อนคลายก็แต่งตัวแนวแฟนซีแนวกีฬาสีค่ะแม่ก็อยากให้ทุกคนได้มีเวลาออกกำลังกายกันบ้างนะคะก่อนแข่งมาแอโรบิก up and down กันก่อนนาทีนี้คนมารอหมอเนี่ยรอก่อนนะคะแป๊บหนึ่งแต่ถ้ารอไม่ได้อย่างคุณพี่ฝรั่งสองท่านนี้มาเลยค่ะ
จะเข้าสู่ช่วง warming นะครับ ในการยืดเหยียด Welcome to Thailand.
ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพด้วยกันไปเลย
Wow.
ออกลีลาได้ขนาดนี้ไม่ต้องไปหาคุณหมอแล้วนะยู แล้วพบกันได้ใหม่ในสเก็ตข่าว สวัสดีค่ะ ขอ up and down ด้วยนะจ๊ะ
ส่วนสภาพอากาศนะคะภาคเหนือและภาคอีสานยังคงมีอากาศหนาวเย็นต่อเนื่องติดตามในฝนฟ้าอากาศกับคุณกมลาศค่ะ
สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้ทิฟฟี่แผงสีเขียวอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
นี่จ้าคุณลูกค้าอาหารตามสั่งอร่อยอร่อยเชิญทางนี้เลยนะ สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับแม่ค้าบีสุดสวยกมลาศเอียดศรีชายนะคะปิดร้านไปหลายวันกลับมาเปิดให้บริการแล้วค่ะแต่ว่าก่อนหน้านี้นี่ฝุ่นเยอะนิดนึงเพราะปิดร้านนานใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ปัดกวาดเช็ดถูฝุ่นออกเรียบร้อยแล้วค่ะส่วนผักผลไม้ต่างๆแม่ค้าก็ล้างทำความสะอาดไม่มีสิ่งปนเปื้อนอย่างแน่นอนเลยมากินรับรองว่าได้กินอะไรดีๆแม่ค้าก็หน้าตาดีและที่ดีไม่แพ้กันก็คือเรื่องของสภาพอากาศนี่แหละค่ะเนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงแผ่มาปกคลุมประเทศไทยตอนบนอีกระลอกหนึ่งนะคะทำให้อุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงโดยภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้าค่ะสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือยังคงพัดปกคลุมอ่าวไทยและทะเลอันดามันมีกำลังแรงขึ้นทำให้ภาคใต้มีฝนตกเพิ่มขึ้นทางตอนล่างของภาคส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังปานกลางบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะคะ ส่วนแต่ละพื้นที่อากาศจะหนาวเย็นต่ำสุดได้สักกี่องศาแล้วที่ไหนกันบ้างเดี๋ยวไปดูในพื้นที่ภาคเหนือก่อนเลยนะคะพรุ่งนี้ภาคเหนืออากาศเย็นค่ะกับมีลมแรงได้ด้วยอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาค่ะอุณหภูมิต่ำสุด สิบสาม องศาที่เชียงรายค่ะภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาต่ำสุด สิบเอ็ด องศาที่นครพนมค่ะภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด สิบหก องศานะคะที่นครสวรรค์ค่ะภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะภาคใต้ทั้งสองฝั่งอากาศเย็นในตอนเช้าฝนตกได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ตกได้ที่นครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีนราธิวาสตรังและสตูลทะเลทั้งสองฝั่งคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สอง เมตรค่ะปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาค่ะ บอกเลยร้านอาหารร้านนี้นะคะเมนูอาหารทุกเมนูปรุงสุกสะอาดปลอดภัยไร้กังวลเลยนะคะคุณลูกค้าไม่ใช่อะไรหรอกค่ะนี่ก็กลัวว่าถ้าเกิดลูกค้ามากินแล้วกลัวจะโดนร้องเรียนถ้าเกิดมีสิ่งปนเปื้อนลงไปนะคะมีโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะถ้าเกิดเป็นลูกค้าไปร้องเรียนหรอยุ่งเลยเพราะฉะนั้นทำให้สะอาดปลอดภัยดีที่สุดเลยค่ะส่วนตอนนี้ขอตัวไปเรียกลูกค้าต่อลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ เชิญเลยนะคะคุณลูกค้าปิดไปหลายวันตอนนี้เปิดให้บริการแล้วจ้า
พักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมารับชมข่าวในพระราชสำนักครับ
คุณหมอขอแนะ
สวัสดีครับ คุณหมอขอแนะวันนี้ครับ ผมจะมาพูดถึงปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เราควรรู้ก่อนจะส่งผลร้ายต่อสุขภาพกันครับ เมื่อสูดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นประจำหรือปริมาณมากเข้าสู่ทางเดินหายใจจะทำให้เกิดการระคายเคืองแสบจมูก ไอ จาม มีเสมหะ หอบหืด หัวใจวายเฉียบพลัน และอันตรายที่สุดอาจถึงขั้นเป็นมะเร็งปอดเลยนะครับ ซึ่งสารอาหารที่สามารถต้านฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คือสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยต้านการอักเสบของเซลล์ และช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูของว่างจาก Dutchy Bio Yogurt เมนูพาเฟ่โยเกิร์ตมัทฉะทำง่ายๆตามนี้เลยครับ ใส่โยเกิร์ตในชามผสม ใส่มัทฉะและผสมให้เข้ากันครับ ตามด้วยใส่อัลมอนด์บดลงในภาชนะ ต่อด้วยโยเกิร์ตที่ผสมมัทฉะ เมล็ดเจีย สตรอเบอรี่หั่นซีก และสตรอเบอรี่ และสตรอเบอรี่สดครับ วันนี้ได้เมนูสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแล้ว อย่าลืมปรับพฤติกรรมการกินและการออกกำลังกาย หากใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับปัญหาเรื่องสุขภาพ ส่งคำถามมาที่รายการคุณหมอขอแนะทาง YouTube ช่อง Dutch Mill Channel ครับ ติดตามสาระความรู้เรื่องสุขภาพได้ใหม่กับคุณหมอขอแนะทางช่อง เจ็ด เอช ดี วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากดัชมิล
ใหม่ดัชชี่ไบโอผสมมะละกอ มีโปรไบโอติก สองหมื่น ล้านตัว คุณประโยชน์ดีๆ ในถ้วยเดียว ใหม่ดัชชี่ไบโอผสมมะละกอ มีโปรไบโอติก สองหมื่น ล้านตัว คุณประโยชน์ดีๆ ในถ้วยเดียว
เขาว่าหวีหักเป็นลางร้าย จะทำให้ผมขาดร่วง แต่ย่าไม่กลัว เพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ ผสานไมโครโปรวิตามิน สาม เท่า เพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลง สิบ เท่า ผมแพนทีน สวยได้ไม่งอโชค
เอฟ บี แบตเตอรี่แรงทน รถอเนกประสงค์ใช้ เอฟ บี Go สายลุยใช้ เอฟ บี Hybrid สะดวกสบายใช้งานประจำใช้ เอฟ บี S Series ให้ความแรงความทนเป็นหน้าที่ของเรา เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ
New Honda เอช อาร์ วี อี เอช อี วี Life always progresses.
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารมหาจักรีสิรินธรคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงบาทพระสงฆ์สิบรูปจากวัดปทุมวนารามและวัดพระยายังเนื่องในวันคล้ายวันสถาปนาคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครบรอบหนึ่งร้อยแปดปีร่วมกับนายกสภามหาวิทยาลัยอธิการบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณบดีคณะอักษรศาสตร์ผู้บริหารมหาวิทยาลัยผู้บริหารคณะอักษรศาสตร์คณาจารย์บุคลากรนิสิตเก่าและนิสิตปัจจุบัน โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเข้าศึกษาคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก แล้วทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีสาขาวิชาประวัติศาสตร์และระดับปริญญาโทสาขาวิชาบาลีสันสกฤต คณะอักษรศาสตร์เป็นหนึ่งในสี่คณะแรกของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีการจัดตั้งวันอักษรศาสตร์ตรงกับวันที่สามมกราคมของทุกปีเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวที่เสด็จพระราชดำเนินไปทรงบางศิลาพระฤกษ์ตึกบัญชาการอาคารหลังแรกของมหาวิทยาลัยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นตึกอักษรศาสตร์หนึ่งและใช้เป็นอาคารเรียนจนมีการบูรณะและเปลี่ยนชื่อเป็นอาคารมหาจุฬาลงกรณ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระผู้พระราชทานกำเนิดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปัจจุบันคณะอักษรศาสตร์มี สิบเอ็ด ภาควิชารวมทั้งยังมีศูนย์ความเป็นเลิศและศูนย์บริการทางวิชาการต่างๆ โอกาสนี้ทอดพระเนตรสินค้าของมูลนิธิมหาจักรีสิรินธรเพื่อคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งเชิญภาพวาดฝีพระหัตถ์มะเสงงูเล็กอักษรศาสตร์ที่ได้พระราชทานแก่คณะอักษรศาสตร์มาจัดพิมพ์บนผลิตภัณฑ์ต่างๆอาทิเสื้อโปโลกระเป๋าคล้องมือกระเป๋าสะพายไหล่และกระเป๋าเก็บความร้อนเย็น รวมทั้งมีเข็มกลัดพระนามาภิไธยสธเพื่อนำรายได้สนับสนุนทางวิชาการและกิจกรรมของคณะอักษรศาสตร์ ก่อนเสด็จพระราชดำเนินกลับพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณาจารย์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายของที่ระลึกในโอกาสครบรอบหนึ่งร้อยแปดปีคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยประกอบด้วยต่างหูและจี้เงินแท้ลายนกยูงพวงกุญแจอะคริลิกลายนกยูงและสติกเกอร์อาร์ต ซี ยู หนึ่งร้อยแปด Edition เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนราชินีโอกาสนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชินยานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงแล้วทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรและพระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีอุปการะคุณและผู้สนับสนุนการจัดงาน จากนั้นทรงเปิดเทศกาลราชินีนิทัศน์ซึ่งจัดขึ้นเนื่องในงานฉลองหนึ่งร้อยยี่สิบปีโรงเรียนราชินีและเทิดพระเกียรติสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่พระราชทานกำเนิดโรงเรียนราชินีเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มีพระราชประสงค์ให้เด็กผู้หญิงได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนและพระราชทานโครงการศึกษาไว้คือให้มีความรู้ทางการช่างฝีมือขนาดประกอบอาชีพได้ให้อ่านออกทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษและสามารถเขียนให้ผู้อื่นเข้าใจได้มีการอบรมศีลธรรมจรรยามารยาท ส่วนสถานที่เรียนเดิมตั้งอยู่ที่ตึก ตั้งอยู่ที่ตึกแถวมุมถนนอัสดางและถนนจักรเพชรต่อมาได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวให้ย้ายมาที่สุนันทาลัยบริเวณโรงเรียนในปัจจุบัน โรงเรียนราชินีได้รับพระมหากรุณาธิคุณและพระกรุณาธิคุณจากพระบรมวงศ์มาโดยตลอดทำให้เจริญก้าวหน้ามาเป็นลำดับนิทรรศการนำเสนอเรื่องราวของโรงเรียนอาทิราชินีถิ่นสถานที่ตั้งของโรงเรียนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาถึงรัตนโกสินทร์ศักตราการพระบารมีแสดงถึงความไว้วางพระราชฤทัยที่พระบรมวงศานุวงศ์ทรงศึกษาหน้าที่นี้และศรีพิพัฒน์การศึกษาการจัดการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาผู้เรียนส่งผลให้โรงเรียนได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนนำร่องในโครงการศึกษาต่างๆด้วยการพัฒนาคุณภาพวิชาการการก้าวทันวิทยาการสมัยใหม่แต่ยังคงสืบสานพระราชประสงค์และโครงการการศึกษาที่ได้รับพระราชทานไว้เป็นนโยบายสำคัญในการบริหารโรงเรียนมาถึงปัจจุบัน
องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรทิตวันโนอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร ที่ศาลาเจ้าฟ้าโสมนัสวัดโสมนัสวิหารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลเจ็ดวันพระราชทานศพสมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรทิตวันโนอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหารซึ่งมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิริอายุได้ แปดสิบแปด ปี พรรษา หกสิบแปด สมเด็จพระมหามุนีวงศ์พิจิตรทิตวันโนเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า เมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี ได้อุปสมบท ณ วัดสมนัตวิหาร มีสมเด็จพระวรรณรัตน์ จับทิตธรรมโม เป็นพระอุปัชฌาย์โดยเป็นผู้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน สามารถสอบได้ปริญญาธรรม เก้า ประโยค สำเร็จการศึกษา ปริญญาศาสนศาสตร์บัณฑิต จากมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย ประกาศนียบัตรชั้นสูง จากสำนักฝึกอบรมพระธรรมทูตไปต่างประเทศ และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาด้านการบริหารและการปกครองคณะสงฆ์เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโสมนัสวิหาร อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ธรรมยุตและอดีตที่ปรึกษามหาเถรสมาคม ด้วยเป็นพระเถระผู้มีความรู้ความสามารถทางด้านปริยัติและปฏิบัติ ได้เขียนหนังสือทางพระพุทธศาสนาและตีพิมพ์ไว้มากมาย รวมทั้งเป็นอาจารย์สอนกรรมฐานให้แก่ภิกษุสามเณรและประชาชน ทั้งในและต่างประเทศ เป็นอาจารย์และวิทยากรบรรยายวิชาการทางพระพุทธศาสนาตามสถาบันและสถานที่ต่างๆ จึงเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของคณะสงฆ์สามเณรและศิษยานุศิษย์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานตะกร้าสิ่งของแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกอนันต์มณีโชติซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ความไม่สงบ ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ หนึ่ง อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกอนันต์มณีโชติเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานด้านการข่าวและแหล่งข่าวประชาชนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบแปด ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่บริเวณสวนปาล์มบ้านโคกตาหมู่ที่หนึ่งตำบลปะลุรูอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การได้รับพระราชทานพระมหากรุณาครั้งนี้ยังความปลื้มปิติแก่ครอบครัวของจ่าสิบเอกอนันต์มณีโชติอย่างหาที่สุดมิได้
สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นอกจากนี้ยังขอเชิญชวนประชาชนร่วมเจริญอริยมรรคสัมมาทิฏฐิระลึกถึงพระรัตนตรัยว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ยึดถืออันเป็นทางเป็นธรรมที่พระพุทธองค์ได้ตรัสไว้โดยชอบเพื่อถวายเป็นพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาวันที่ แปด มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชันสมาธิเสบียงบุญ บันทึกเวลาทำสมาธิเจริญจิตตภาวนา ตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทั้ง Play Store และ App Store
ช่วงนี้ขอเชิญชมแหล่งเรียนรู้วิถีความเป็นมาของจังหวัดสกลนครครับ
จดหมายเหตุกรุงศรี
สกลนครมีหนองหานเป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดของภาคอีสานครับ และเต็มไปด้วยเกาะดอนหลายแห่ง เกาะที่ใหญ่ที่สุดคือเกาะดอนสวรรค์ ซึ่งเป็นที่อาศัยของนกนานาชนิดอีกด้วย ทัศนียภาพโดยรอบหนองหานจึงชวนให้ผ่อนคลายสบายใจครับ นอกจากการเดินชมวิวบนสะพานแล้ว กิจกรรมเพลินๆเมื่อมาเยือนหนองหานคือล่องเรือชมธรรมชาติในทะเลสาบ ซึ่งน้ำใสมากๆครับ จนมองเห็นสาหร่ายสีทอง รวมถึงปลาน้อยใหญ่แหวกว่ายมา ไฮไลท์ของที่นี่คือการชมตะวันรอนที่หนองหานครับ เป็นโมเมนต์ประทับใจก่อนลาจากสกลนคร ยามแสงอาทิตย์ลับขอบฟ้าหลังเทือกเขาภูพาน ไปแอวเหนือรับลมหนาวที่ลำปางในต่อหน้าครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย
พักกันอีกสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูเหตุระทึกค่ะ ต้นไม้ใหญ่ริมทางโค่นล้มลงมาขวางถนนนะคะทำให้เกิดอุบัติเหตุกับรถบัส มีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บ สิบเอ็ด คน สักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดพร้อมกับข่าวอื่นๆค่ะ